ทำอะไรอาจารย์ ฮะ ทำอะไรครับ
สาย
ฮะ
สายโรยน้ำมัน
สายโรยน้ำมัน ซื้อสายมาขายไม่ใช่ป่ะเอามาโรยน้ำมันเล่นอย่างนี้นะ ฮะ ห่วย น้ำมันคันไหนเนี่ย น้ำมันรถขุดใช่ไหม
รถขุด
รถขุดกาโต้เขานะครับ จอดไว้ซะน้ำมันไหลเยอะหมดไปแกลลอนหนึ่งมั้งนี่ เป็นน้ำมันเชื้อเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยก็เป็นน้ำมันไฮดรอลิกด้วยครับ เลยต้องใช้ทรายครับ เพื่อให้มันซับน้ำมันออกก่อนอ พอมันซับได้แล้วต่อไปค่อยเอารถตัก มองพยายามดูรถตักให้ด้วย อัดให้อัดจาระบีนะ ใช้อัดได้จาระบีใช้ไม่อัดตายเลยนะ คนจะมาแล้วพี่น้อง
เออเดี๋ยว
จุ้ย
ดึงเตรนมาแล้วดูไปดึงดึงไปเดี๋ยวนี้
ตามไหน แฮร์รี่นะ
นี่เดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
เคยถ่ายไหมล่ะ
ไทยเปลี่ยนใหม่ละ
โอ้โห
ดำปีแล้ว
ดีไม่เสียเนาะ นี่ถ่ายเอาหมดยัง
หมดแล้วใส่น้ำใหม่หมดแล้ว
ไม่ใช่น้ำมันขาดไปเลยไม่ใช่มันน้ำนั่นออกบ่
เออน้ำไหลอยู่แต่ว่ามันเละเลยแบบคุณคุณแบบ
อ๋อสมพอดีมันตันเลยเนาะ ผมเปิดล้างนะ
เออเปิดล้างใหม่เลยเปิดเร็ว
ใช้ไม่รักษาก็พังหมดแหละ มึงช่วยดูแลเลยเรื่องนี้ไม่ได้หรอกเงี้ยเละหมดเลยนี่ คันนี้ครับ รถตัก คันใหญ่ของเรา รถตักที่อยู่คู่กับลานเรามาที่เล่นี่น้ำมันอะไรที่เล่นี่มันอะไรด้วยนี่ ฮะ มันเครื่องตัวนี้ นี่ ต้องหาที่จอดดีๆแล้วก็จะลากคันนี้ป้อมไม้ก็ช่วยกันลากมาไว้ที่ดีๆ ไปหาที่จอดดีๆนี่คันนี้ด้วยนี่เกะกะหมดแล้วนี่จอดเรียงก็ได้นี่ มันเครื่องหยดครับนี่ คันนี้ก็รั่วซึมเยอะครับ ว่าใช้มานานแล้วก็ไม่ค่อยได้บำรุงรักษาไม่ค่อยได้ดูแลกัน อัดกันตะบี้ตะบันกันเนาะ ในช่วงนี้ก็ว่างๆแล้วก็จะพากันมาช่วยกันซ่อมบำรุง ช่วยกันดูแล ช่วยกัน ทนุถนอมมันนะครับเนาะใช้งานกันมัน แต่ตรงนี้ทะเลนี่ที่จริงตรงเนี้ย ต้องเอาแก๊สเป่าแล้วนี่เป่าแล้วตีไหม ไม่ทำไม่จบแล้วเนี่ยแก๊สมามีลมแล้วเป่าเป่าแล้วก็ ทุบเอานี่ มันจะมันจะอยู่มันจะไปปาดได้ไงกับมันเบี้ยวอย่างงี้ โอ้ รถตักที่ใช้ไม่เคยได้ล้างเลย คันนี้ไม่เคยล้างครับมีแต่น้ำฝนล้างให้ แล้วก็จาระบีนี่ไม่ค่อยได้อัดกันนะครับ ต่อไปต้องไล่อัดกันบ่อยๆแล้ว บำรุงรักษามันนะครับสงสารมันครับเนาะ ช่วงหน้ามันออกช่วงหน้ามันนา เราจะได้งานเรากับเขาได้บ้างแล้วก็เรื่องของปีนี้น่าจะได้ซื้อข้าวครับซื้อข้าว อ่า นี่ ที่เรียกอะไรนะ ยางอ่อนนั่นนี่ ซื้อข้าวเปลือกครับช่วงหน้าข้าวออกครับเนาะ จะได้งานกับเขามั่งครับเนาะรถตักเรามีแล้ว เครื่องจักรเรามีพร้อม รถดำเราก็มีกันเนาะ เอามาตัก ซื้อ ข้าวส่งโรงสีใหญ่ครับเนาะ พอจะได้มั่งครับ อาชีพพวกเราครับเราต้องรื้อฟื้น ต้อง กลับมาทำที่บ้านครับผมว่าเนาะ ต้องกลับมาดูหลังบ้านครับเนาะถ้าเราปล่อยปละละเลยนี่ เพราะว่าเงินหลังบ้านนี่เยอะครับ แต่เราชอบทิ้งชอบขว้างผมออกไปทำงานข้างนอกเยอะเกินไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาดูไม่ได้กลับมาบริหารข้างในครับเนาะเละตุ้มเป๊ะหมดครับเนี่ยก็จะกลับมาแล้วครับเนาะ ก็มาดู หันมาดู กลับมาดูพอเราจะพยายามทิ้งงานข้างนอกมั้งครับเพื่อที่จะมาดูงานใน โรงงานพวกเราครับ ไม่ไหวแล้วครับผมเนาะถ้าปล่อยมากเกินไปก็ไม่ไหว ที่เล่นมันปิดประตูได้ไหม งั้นก็เดี๋ยวจับขับมาจอดนี่เด้อ แล้วก็ค่อยปิดประตูออกเด้อ เดี๋ยวจอดอย่างนี้มันขวางทางไง จอดเนี่ยขับจอดนี่แล้วก็ ปิดประตูออกปิดประตูไว้อย่าให้ ฝนมันสาดตู้ทำบาปรถด้วย ผมซื้อมาล้านล้านกว่าบาทนะครับแต่ก่อนพี่ ทุกวันเหลือราคากี่แสนนี่ ทำไมจะปิดไม่ได้นี่ ก็ขับไปขยับไปแล้วก็ปิดประตูไว้ ตอนเช้าอันดับเริ่มต้นก็ต้องเติมน้ำก่อนทำงาน เติมน้ำเลยอันดับแรกเลยนะ แล้วก็ดูเรื่องน้ำมันเครื่องน้ำมัน ไฮดรอลิก ถ้าเสียนี่ยากเพราะอะไรหายากมากครับ ลองขยับดูดิได้ไหม ล็อกเสียบ่ เปิดได้ปิด คือเราเปิดได้ปิดบ่ อ้าวเอาละกู ดูอีกข้างนึงปะ เออเออจะเลยให้กดอะไรบ่ ฮะ เฮ้ย เป็นไร เอาละเอาละพี่น้อง กดปุ่มกดปุ่มได้ โอ้ย อ้าวได้แล้วครับกดแต่ปุ่มโอ้ยพี่น้องเลย อย่างนี้ก็มีเนาะ อ่ะเปิดก่อนเออไปทางนู้นก่อนทีนี้ไปทางนู้นก่อนลองดูไหมงั้นเอาถอยไปจอดไป กดปุ่มก่อนได้ไหม ได้ไหม โอ้เนาะ กระจกหายวะ ช่างมันก็ยังดีไงได้ปิดบ้างอ่ะขับไป ว้า ติดครับนิ่มๆกับคันนี้ ระบบก็จะช้าหน่อยครับรถจีนเนาะ แต่แต่ผมว่าก็น่าจะ พอไปได้ครับเนาะ ถูๆไถๆไป เสียงยังนิ่มนะครับผม เล่นใช้ไม่ซ่อมบำรุงใช้ไม่ ดูแลรักษาไม่มีอะไรเหลือครับเนาะ ถึงว่าจะ เนี่ยซื้อมาเป็นล้านครับ พอ วิธีดับก็คือเนี่ยฮะ ตอนซื้อมาเป็นล้านครับตัวใช้ทิ้งทิ้งคว้างๆ ปิดประตูให้จบเลยเออนะ ประตูกับมีไม่ปิดกันเนาะ สายอะไรที่เรียกสายขบวนสายอะไร เนี่ยนี่สายอะไรข้างหน้านี่ นี่เหรอเนี่ย ขาวๆออกดิ เออเอาดิ ไปผูกไหม ดึงเอาไหม เออ ไปผูกไว้ข้างบนนู่น เออเพื่ออะไรกัน ไปสายไฟนะ เออผูกดีผูกดีม้วนดี ปีนี้เราจะ ทำเรื่องของสับมันด้วยครับ ว่าจะทำมันมันสับด้วยช่วงหน้าแล้ง ซื้อมันมาสับดีกว่าครับคุ้มกว่าถ้าวิ่งมันสดครับ เราจะทำลานให้ดีปีหน้าก็จะไล่ลุย ล็อกไหม เออจากมันนะครับได้เยอะๆ ไม่เคยปิดมันใช่ไหม ทำมันสับถ้าไม่มีรถตักก็คือจบครับ ทำลานมันถ้าไม่มีรถตักก็ไปไม่รอดครับเนี่ยต้องซ่อมบำรุงดูดี ปีหน้าเปิดฤดูกาลมาเนี่ยรับมันมารับมัน ไอ้เรียกว่ารับมัน มันปีมาแล้วก็จัดการได้เลยครับเนาะสับ จะหาเครื่องสับมันมา สับมันเพื่อที่จะส่งครับโรงงานครับ สถานที่ตากแล้วก็พอมีครับผม อ่านี่ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาแล้วให้กำลังใจพวกเราครับ วันนี้อยู่โรงงานครับเนาะ ให้ชมบรรยากาศ รถที่ไล่ซ่อมบำรุงกันครับ ซ่อมบำรุงกันเพื่อที่จะเริ่มใช้งานกันแล้วครับเนาะ เนี่ยปล่อยทิ้งปล่อยขว้างมานานแล้ว คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ